มองไปแล้วอุ้ยตายอยู่เท่าเดิมนะคะ แค่สลับตำแหน่งนั่งเล็กน้อยค่ะ ได้เวลาแล้วค่ะ ดิฉันเองเป็นคนหนึ่งที่รอ session นี้นะคะสำหรับการเสวนาในหัวข้อเรื่องการเพิ่มมูลค่างานออกแบบอย่างไทยสร้างสรรค์นะคะ ถ้าหากว่าใครที่มาร่วมงานเมื่อสักสองสามวันก่อนนะคะ ตอนเอ่องานมอบรางวัลไทยสร้างสรรค์ก็อาจจะได้ฟังบางแง่บางมุมของผู้ที่จะขึ้นบรรยายไปบ้างแล้ว แต่ถ้าใครยังไม่เคยฟังวันนี้ถือว่าคุ้มค่ะ เพราะว่าเรากำลังรวบรวมเอาผู้ที่ได้รับรางวัลไทยสร้างสรรค์ทั้งของปีที่แล้วและปีนี้มาขึ้นเวทีพร้อมกัน รางวัลไทยสร้างสรรค์จะแบ่งออกเป็นรางวัลในสาขางานออกแบบแล้วก็งานหัตถกรรมนะคะ วันนี้เราได้เชิญผู้ที่ได้รับรางวัลทั้งในส่วนของเอ่องานออกแบบปีที่แล้วนะคะ แล้วก็งานฝีมือและหัตถกรรมของปีที่แล้วมาบรรยายมาเสวนาร่วมกันบนเวทีค่ะ ถ้าเช่นนั้นดิฉันขออนุญาตแนะนำก่อนเลยนะคะ ก็ขอเชิญทุกท่านที่ดิฉันเอ่ยนามขึ้นประจำที่บนเวทีนะคะ ผู้ที่จะทำหน้าที่ดำเนินการเสวนาในช่วงนี้ก็คือผู้อำนวยการฝ่ายพัฒนาการออกแบบและธุรกิจสร้างสรรค์ของศูนย์สร้างสรรค์งานออกแบบหรือเจ้าบ้านที่นี่นะคะ ที ซี ดี ซี ขอเชิญคุณกิติรัตน์ปิติพานิชค่ะ และผู้ร่วมเสวนาสองท่านแรกคือผู้ที่ได้รับรางวัลไทยสร้างสรรค์ปีที่แล้วนะคะ คนแรกก็เป็นเจ้าของรางวัลสาขางานออกแบบ ปัจจุบันเป็นกรรมการผู้จัดการบริษัท พลาเน็ท สองศูนย์ศูนย์หนึ่ง จำกัดค่ะ คุณอุดมอุดมศรีอนันต์ค่ะ อีกท่านหนึ่งนะคะ เป็นผู้ที่ได้รับรางวัลไทยสร้างสรรค์ในสาขางานฝีมือและหัตถกรรม กรรมการผู้จัดการบริษัทพีคฌานจำกัด คุณธิติพรยานวังสะค่ะ และตัวแทนผู้ที่ได้รับรางวัลไทยสร้างสรรค์ของปีนี้นะคะ ในสาขางานออกแบบก็คือผู้อำนวยการงานออกแบบบริษัทพลัสเซนส์จำกัดค่ะ คุณอภิรัตน์บุญเรืองถาวรค่ะ และรางวัลไทยสร้างสรรค์ในสาขางานฝีมือและหัตถกรรม ก็คือกรรมการผู้จัดการบริษัทไตรโหมดดีไซน์จำกัด คุณพิรดาเสนีวงศ์ณอยุธยาค่ะ ต้องบอกว่าดิฉันภูมิใจในสี่ท่านนี้ เพราะนี่คือสุดยอดของประเทศไทย ขอเชิญเลยนะคะ
ครับขอบคุณมากครับ ครับเอ่อก็ช่วงต่อไปนะครับก็ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณนะครับเอ่อทาง okmd นะครับแล้วก็แล้วก็มีรางวัลนี้มาเอ่อสองปีแล้ว นะครับ เอ่อ ในช่วงนี้เนี่ยเราก็ได้มีโอกาสได้ได้ กลับมาลองดูซิว่าปีที่ผ่านมา เราได้ award คนเข้าไปเยอะเหมือนกันวันนี้เรามีสองท่านมาอยู่กับเรานะครับทั้งคุณคุณอุดมแล้วก็คุณอภิรัตน์นะครับแล้วก็ปีล่าสุดนะครับมีเอ่อผมขอต้องผิดนะคุณอุดมแล้วคุณธิติพรนะครับคุณอภิรัตน์กับคุณพิรดาเป็นของปีล่าสุดนะครับ ในช่วงต่อไปเนี่ย ผมถูกมอบหมายให้มาพูดเกี่ยวเป็นวิทยากร ถามคำถามดีกว่า ชื่องานชื่อชื่อช่วงเวลานี้จริงๆแล้วตีความได้หลายอย่างนะครับ คือการเพิ่มมูลค่างานออกแบบอย่างไทยสร้างสรรค์นะครับ ประกอบไปด้วยอะไรบ้างผมไปดูคำนะครับ ก็บอกว่าการเพิ่มมูลค่า จริงแล้วเรื่องของการเพิ่มมูลค่าเนี่ยก็พูดได้เยอะมากนะครับ มีคำหลายคำในภาษาอังกฤษที่อธิบายคำนี้อยู่เหมือนกันว่าจะเป็นคำว่า value added หรือว่า value creation สองคำนี้ก็ต่างกัน นะครับ value added อาจอาจจะใช้ในมุมมองของของความเข้าความเข้าใจแบบเดิมๆ ซึ่ง อาจจะมีอาจจะไม่ได้ใช้ความซับซ้อนมากนักคำว่า value creation ถูกใช้ในระยะ สี่ห้า ปีที่ผ่านมา ในลักษณะของการเพิ่มมูลค่าในในการใช้ ทรัพยากรส่วนอื่นๆ เข้ามามีส่วนร่วมในการช่วยเพิ่มเพิ่มมูลค่า ไม่ว่าจะเป็นทางวัฒนธรรม หรือว่าทาง skill หรือเทคโนโลยีใหม่ๆ นะครับ คราวนี้มาดูเรื่องการออกแบบ ซึ่งผมคิดว่าตอนนี้เป็นแกนกลางของของของ รางวัลในครั้งนี้นะครับ การออกแบบของในครั้งนี้ที่เราใช้คำว่าการออกแบบจริงๆแล้วมันก็ประกอบไปด้วยสิ่งหลายสิ่งหลายอย่างมากมายนะครับ การสร้างสรรค์ก็เป็นส่วนหนึ่งของการออกแบบเหมือนอยู่เหมือนกันนะครับ แล้วจะมีคำว่าไทยอีก โอ้ถ้าพูดเรื่องของไทยนี่ วันนี้ไม่จบนะฮะพูดเรื่องของไทยเพราะฉะนั้นเราจะไม่พูดเรื่องของไทยอย่างอย่างแน่นอนนะครับ ผมขอโฟกัสเรื่องในเรื่องของการออกแบบ นะครับ ในเรื่องของการออกแบบ แล้วก็ วันนี้ต้องเกริ่นบอกก่อนเลยว่า ผมจะไม่พูดถึงงานของทั้งสี่ท่านเลย นะครับ เพราะว่างานทั้งสี่ท่านเนี่ยงานที่เดียวออกไปข้างนอกเนี่ยไปดูใน exhibition ได้ นะครับ แล้วก็หาดูในโบรชัวร์ในเว็บไซต์เนี่ยมีมากมาย เพราะฉะนั้นในวันนี้ที่ผมจะถามเนี่ย จะเป็นสิ่งซึ่งไม่ได้ถูกโชว์ไว้เลย นะครับ ก็เมื่อเช้าเมื่อเมื่อเจอกันตอนเที่ยงก็ได้แจกข้อสอบไปครับ <laughs> วิทยากรทุกท่านนะครับ มีคำถามอยู่เยอะแยะเลย แต่ว่าคงถามกันไม่หมดนะครับ อย่างแรกเลยเนี่ยผมขอ ถาม มุมมองทางด้านของวงการออกแบบในปัจจุบันก่อนก่อนดีกว่าเพราะอยากให้พวกเราได้เข้าใจว่าตอนนี้มันเกิดอะไรขึ้นขึ้นขึ้นมาบ้าง และมุมมองของของ นักออกแบบที่ประสบความสำเร็จเนี่ยเขามองตรงนี้กันการยังไงบ้าง มันมันดีขึ้น มันทรงทรง มันแย่ลง หรือมันมีแนวทางที่มันเห็นชัดอะไรบางอย่างขึ้นมาหรือเปล่า ผมขอถามแค่สองท่านพอตะกี้นี้ก็ถามทางหลาย ๆ ท่านแล้วนะครับ ผมขอท่านที่ อายุมากที่สุด และท่านที่อายุน้อยที่สุด นะครับ ขอท่านที่อายุมากที่สุดก่อนแล้วกันครับ คุณอภิรัตน์พูดเล่นนะพี่พี่พี่เป้ครับ <laughs> คุณอุดมก่อนแล้วกันครับ <laughs> คุณอุดมคิดว่าตอนนี้มองวงการออกแบบเอาไว้ยังไงฮะ เห็นอนาคตไว้เขาไว้เขาไว้ยังไงบ้างหรือเห็นปัจจุบันตรงนี้ยังไง
เอ่อเอาพูดมุมไหนดีอะ มุมแบบคน
อาจจะในในในเรื่องของการใช้การออกแบบดีกว่าว่าเราเห็นพัฒนาการจากอาจจะปัจจุบันจากในอดีตก็คงเริ่มต้นด้วยของสวยๆงามๆในปัจจุบันการการออกแบบเนี่ยหรือการสร้างสรรค์มันถูกขยายไปเยอะพอสมควร บทบาทของนักออกแบบตรงนี้พี่เป้คิดว่าเปลี่ยนแปลงไปเยอะไหมฮะ
เออผมว่าคงไม่เปลี่ยนนะนะแต่ที่เห็นก็คือ นักออกแบบเยอะขึ้น จาก จากระบบการศึกษาบ้านเรามั้ง ว่าสร้างนักออกแบบมามากมายเยอะแยะอะไรเงี้ย ตัวเองจะมองมองเรื่องว่าเสร็จแล้วจะไปทางไหนกัน ประมาณหนึ่ง คือถ้าบางคนมี background มี มี ผู้สนับสนุนหรือผลักดันที่ดีก็ก็จะมีช่องทางไปได้แต่ว่าอีกหลายๆคนหรือ ที่ถูกสร้างขึ้นมาเรียนจบขึ้นมาเนี่ย จะไปทางไหนผมว่ายังอีกยังยังงงอีกเยอะ คือเหมือนกับจบ product มาแล้วก็ เท่าที่เห็นนะ
ครับ
ที่บ้านที่บ้านทำไร่อะไรเงี้ยก็งงๆไปว่าเอ๊ะมันจะไปทางไหนกัน ว่าไม่รู้ว่าจะน่าเป็นห่วงหรือว่าเออไม่ต้องห่วงกันปล่อยกันไป
ซึ่งเขาก็คงทำทำอะไรกันอยู่อยู่หลายอย่างเหมือนกันใช่ไหมฮะแต่ว่าพี่เป้ยัง
เออ
ไม่ค่อยเคลียร์นัก
จะจะ เจอเจอนักศึกษาหลายๆคนนะที่ที่มาหาแล้วมาคุย มาฝึกงานกับผมที่กรุงเทพผมก็จะบอกว่า กลับบ้านเถอะกลับบ้าน กลับขอนแก่นเถอะกลับอุบลเถอะ เพราะว่า ไม่ได้ไม่ได้ไล่หรือรังเกียจนะเพียงแต่ว่าผมเชื่อว่าท้องถิ่นเนี่ยจังหวัดต่างๆยังยังทำอะไรได้อีกเยอะมากกว่ากรุงเทพ เพียงแต่ว่า จะพูดว่าต้องการแรงสนับสนุน ที่ที่ชัดเจนมั้ง เพื่อที่จะให้ให้กลุ่ม คนรุ่นใหม่เนี่ยมีมีที่ยืนและมีที่ว่ามีรู้ว่าจะทำอะไร
ครับ
กับอย่างน้อยกับชุมชนกับตัวเอง หรือกับอัตลักษณ์ท้องถิ่นอะไรก็แล้วแต่
ครับก็มุมมองของพี่เป้นะครับผู้อาวุโสคนหนึ่งของวงการนะครับแต่ทีนี้จริงๆแล้วคนที่อายุน้อยสุดไม่ใช่คุณอภิรัตน์นะครับเป็นคุณพิรดา ขอฟังจากคุณพิรดาบ้างดีกว่าจากมุมมองของดีไซเนอร์ซึ่ง
ค่ะ
ถึงจะอายุน้อยจริงแต่ว่าไตรโหมดได้ได้รางวัลเยอะมาก นะครับได้รางวัลบ่อยนะครับแล้วก็สลับหน้ากันขึ้นมารับรางวัล <laughs> มันมีกันหลายคนอันนี้ผมทราบ
<laughs> มีสามสามคนค่ะ
นะครับสลับกันกันขึ้นมารับรางวัลอันนี้มุมมองจากนักออกแบบรุ่น
ค่ะ
ที่รุ่นใหม่จริงแต่ว่าค่อนข้างที่จะ settle ในระดับหนึ่งแล้วเนี่ยมองวงการออกแบบทุกวันนี้ยังไงบ้าง
ก็ก็อย่างที่ว่าตอนนี้นักออกแบบเยอะเยอะมากค่ะแต่ว่าก็เหมือน เหมือนไม่แน่ใจว่าเยอะเพราะว่าเป็นเทรนด์ของคนว่าอยากจะเป็นนักออกแบบหรือเปล่าแต่แต่ด้วยความเยอะนี่รู้สึกว่ามันมันมันดีอะค่ะเพราะว่าพอ ตอนนี้มันก็มีมีช่องทางมีมีโอกาสให้กับนักออกแบบเนี่ยเปิดกว้างมากขึ้นมีหลายๆหน่วยหลายๆองค์กรเปิดกว้างมากขึ้นซึ่งตรงเนี้ยมันทำให้ คนที่ที่สนใจจริงๆเนี่ยวิ่งเข้าหาโอกาสนั้นแล้วพอพอวิ่งเข้าคนที่เขาวิ่งเข้าหาโอกาสนั้นเนี่ยมันก็ได้มีมีศักยภาพในการแสดงแสดงตัวตนนะคะ
ครับ
เราเราก็รู้สึกว่ามันก็เลยทำให้วงการออกแบบเนี่ยเกิดการในบ้านเราเกิดการพัฒนาตื่นตัวมากขึ้น
แล้วก็มีช่องมีช่องทางมากขึ้นด้วย
ใช่ค่ะแล้วพอถ้าเทียบกันแล้วในที่ทำงานมาแบบเอ่อสี่สี่ห้าปีนี้เนี่ยค่ะก็รู้สึกว่าแบบถ้าในวงการออกแบบบ้านเราถ้าเทียบกับในในประเทศเพื่อนบ้านเอเชียด้วยกันเองของเราก็ค่อนข้างได้รับการยอมรับและเป็นอันดับต้นๆในเอเชียในฐานะนักออกแบบของไทยอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่ามัน
นะครับ ครับ
มีการพัฒนาที่ดีอะค่ะ
ครับอันนี้อันนี้เป็นเป็นเรื่องเป็นเรื่องจริงนะครับบางบางครั้งเราก็มองจากภายในเราก็ไม่ค่อยรู้นะผมไปไต้หวันเนี่ยเอ่อไปเลือกประชุมเรื่องของ Design Congress ก็งงไต้หวันเดินเติมถึงบอกว่าโอ้ Thailand's design is the best อุ้ยเรางงเลยนะบอกเฮ้ยเฮ้ยเรา the best จริงๆเหรอคือมุมมองจากข้างนอกบางต้องวงเล็บว่าบางประเทศเขามองเรากลับมาเนี่ยเฮ้ยเราแจ๋วพอสมควรก็มีความภูมิใจ
เพราะว่าเหมือนพอพอมีโอกาสได้ได้รับรางวัลแล้วเข้ามาอยู่ในในวงการออกแบบบ้านเราตอนเนี้ยคือเหมือนกับว่าคนที่เข้ามาหาเราสื่อต่างประเทศหรืออะไรต่างๆเนี่ยโดยเฉพาะจีนไต้หวันไต้หวันนี่เยอะที่สุดแล้วก็สิงคโปร์เนี่ยเขาค่อนข้างที่จะยอมรับงานออกแบบทางบ้านเราแล้วก็สนใจให้ความสนใจมาก
ครับ
มากๆค่ะ
ในขณะที่ตอนนี้เรามองว่าการออกแบบเราค่อนข้างจะไปได้ดีนะครับในสายตาของหลายๆคนไม่ว่าจะเป็นภายในหรือภายนอกประเทศก็ตามก็ตามแต่ อืมคุณอภิรัตน์บ้างดีกว่า
ครับ
พอใจไหมกับสิ่งเหล่านี้ คิดว่านี่คือแบบ นี่คือโอเคแล้วหรือเปล่าหรือว่าจริงๆแล้วคิดว่าเฮ้ย design ทำอะไรได้อีกเยอะไหมในมุมมองของของนักออกแบบรุ่นใหม่ๆ
เอ่อจริงๆผมว่า design มันยังคง ไปไกลได้กว่านี้เรื่อยๆนะครับเพราะว่า เรา เราเรียน design เราดูประวัติศาสตร์ design ถ้าพูดจริงๆ design มันเริ่มต้นตั้งแต่ตอน ตอนสงครามโลกครั้งที่สองสิ้นสุดที่ยุคปฏิวัติอุตสาหกรรมจะเห็นว่าแบบ รูปแบบมันพัฒนาขึ้นเรื่อยๆนะฮะ คือ อ่ะผมย้อนหน่อยที่พี่พี่ต้องไม่ไม่พูดถึงความเป็นไทยความเป็นไทยก็เหมือนกันบางที มุมมองของความเป็นไทยในในอดีต product ไทยกับปัจจุบันมันก็ต่างกัน เพราะว่าบริบทของคนปัจจุบันเราอยู่ด้วยบริบทที่ต่างกัน มันคงไปไกลได้กว่านี้อีกและผมเชื่อว่าน่าจะมีอะไรใหม่ๆเข้ามาในวงการอีกเรื่อยๆเลย คงไม่หยุดแค่นี้ฮะ
คุณทิติพรบ้างดีกว่าแต่ว่าอาจจะไม่ได้คำคำถามเดิมนะครับ
กำนั่งคิดคำถามจะตอบคำถามเดิม
เปลี่ยนคำถามใหม่ อุตส่าห์เตรียมจะตอบคำถามนี้แล้ว
โอ้เปลี่ยนคำถามหักมุม
ต้องหักมุมนะไม่ให้ตอบตอบคำถามอื่นแต่ก็ใกล้ใกล้เคียงกัน
อ่าค่ะ
นะครับ คือ design ในประเทศไทยที่เราเห็นว่าดีดีดีเนี่ยมันก็ถูกถูกเซิร์ฟในมุมมองของความสวยความงาม หรือฟังก์ชันที่มันเรื่องของการใช้งานหรือว่าความสวยงามที่มันเกิดขึ้นเนี่ยไปซะเยอะ จากที่เราเข้าใจอยู่แล้วว่า design จริงแล้ว area เนี่ยมันค่อนข้างกว้าง ครอบคลุมไปถึงปัจจุบันนี้ครอบคลุมไปถึงเรื่องของ service Service ก็เป็นการสร้างสรรค์ได้
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมเรื่องเรื่องของแม้กระทั่งเรื่องของธุรกิจ เดี๋ยวนี้เอาดีไซเนอร์ไปออกแบบ
อืม
business model อีก
ใช่ค่ะ
นะครับการดำเนินกิจการการดำเนินบริการวิธีการใหม่ๆเพื่อจะสร้างให้เกิดความต้องการใหม่ๆคิดว่าคนไทยเนี่ยพร้อมไหม
ถ้า
ดีไซเนอร์ไทยพร้อมไหมดีกว่า
ค่ะจะบอกว่าจริงๆแล้วดีไซเนอร์ไทยในปัจจุบันเนี่ยหรือรวมไปถึงรุ่นพวกเราด้วยนะรุ่นพวกเราเนี่ยนะคะพี่ <laughs> หยอกหยอกก็คือจะบอกว่าจริงๆแล้วพวกเรามีความพร้อมสูงมากเพราะจริงๆเรากลุ่มนักออกแบบไทยเนี่ย เป็นผู้ที่แบบคิดเร็วแต่ข้อเสียคือทำช้าคือก่อนช่วงเวลาที่เราคิดแล้วมันเผยแพร่ออกไปแล้วเนี่ยเป็นชิ้นงานต้นแบบหรือความคิดต้นแบบเนี่ยเราโดนประเทศอื่นเอาไปทำหมดแล้วนี่คือข้อเสียที่จะตอบสอดคล้องกับเมื่อกี้กับอันเนี้ยค่ะคือจริงๆเรามีความพร้อมสูงมากเพราะว่าด้วยความที่ คนไทยได้เปรียบคือเหมือนกับ วงการการศึกษาหรือตัวเด็กเองหรือตัวนักออกแบบเองเนี่ยเดินทางไปทั่วโลกได้เห็นอะไรมากมายเรารู้สึกว่าเราอยากจะเป็นหนึ่งเราอยากจะอารมณ์ยิ่งกว่าสร้างชาติยิ่งกว่าแบบโอ๊ยเราจะไม่อยากให้ใครมาแย่งอัตลักษณ์ของเราไปเราอยากจะส่งเสริมศักยภาพชุมชนนู่นนี่นั่นเราก็เลยพยายามจะถีบตัวขึ้นมาแต่ปัญหาคือเราคิดเร็วมากแต่เราทำได้ช้า ตรงนี้ค่ะ
คือคือทำช้าไปสักนิดนึง
ใช่ค่ะ
นะครับปัญหาทำทำช้าอันนี้ผมอาจจะถามนอกเรื่องมันอยู่ใน list เลยไอ้ทำช้านี่เกิดจากอะไรฮะ
ค่ะ ค่ะมันเกิดในหลายๆส่วนเช่นอย่างถ้าเป็นในเรื่องของสายหัตถกรรมนะคะก็คือ ในระหว่างที่เราได้รับการสนับสนุนให้นำสินค้าไปโชว์ณที่หนึ่งเปรียบเทียบเช่นแฟร์ระดับโลกมิลานแฟร์พอเราไปปุ๊บเนี่ยเรานำต้นแบบไปแต่กระบวนการผลิตที่ระหว่างเราจะรอลูกค้ามาเนี่ย เราโดนลูกเราโดนประเทศอื่นเห็นต้นแบบปุ๊บเราผลิตแล้วแต่ของเราเนี่ยยังกำลังนั่งเป็นไงคะถักเป็นยังไงบ้างสานโอเคหรือยังสีได้หรือยังคือทางโน้นขายกันไปแล้วค่ะประเทศจีนผลิตเรียบร้อยเวียดนามรู้หมดแล้วใช่ซึ่งจริงๆฐานตรงนี้ซึ่งเขาถึงบอกว่าตอนนี้คือที่ได้ข้อมูลมาใหม่คือก่อนที่เราจะไป
ขายแล้ว
โชว์เหมือนเราจะไปส่งนางแบบไปเนี่ยเราต้องไปเดินสายขายก่อนเหมือนที่เมื่อกี้ฟังพี่ประธานใช่เลยเราต้องขายก่อนขายก่อนที่จะไป ไปโชว์ตัวไม่งั้นเนี่ยคือถ้าเราไม่ทำ business ก่อนจะโชว์ตัวปุ๊บเนี่ยเราโชว์ปุ๊บเราโดนบ้านอื่นทำ business แทนเราอะค่ะเหมือนเราได้โดนขโมยความคิดไปเรียบร้อย
อันนี้ต้องเป็นสิ่งที่ต้องต้องต้องระวังนะอีกหน่อยเรายิ่งเรามี
ต้องระวังใช่ค่ะ
เอ อี ซี นี่โอ้โห
โอ้โหเร็วมากเลยค่ะเนี่ย
มาหน้าบ้านเลย
ใช่
<laughs> มาเคาะประตูเลยฮะตอนนี้ยังมีกำแพงกั้นเยอะนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อีกหน่อยนี่รถนี่รถไฟก็พรวดมาถึงกรุงเทพเลยนะฮะเปิดศูนย์การค้าที่บางนาด้วยไปกันใหญ่นะครับก็ก็เรียกว่าต้องมีความแข็งแรงต้องมีความพร้อม
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ
คราวนี้โอเคครับก็คราวนี้ถ้าเกิดมา กลับมาเรื่องของของการออกแบบต่อนะครับการออกแบบจริงๆแล้วขั้นตอนในการสร้างสรรค์เนี่ยที่เกี่ยวข้องกับการออกแบบเนี่ยมันก็เอาแบ่งกันกันง่ายๆนะครับก็มีช่วงของการคิด การทำหรือการผลิตแล้วก็การขาย นะฮะแบ่งเป็นสามช่วงผมจะถามถามคำถามเป็นสามชุดเพราะมันเกี่ยวข้องกับการสร้างมูลค่าเพิ่มโดยโดยทั้งสิ้นเลยนะครับ เรื่องของการคิดมาก่อนสำคัญมากมากที่สุดเลยนะฮะจริงๆแล้วเนี่ย คำถามง่ายๆอย่างคำที่ว่าก่อนที่เราจะเริ่มทำงานก่อนที่เราจะเริ่มออกแบบอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยไอ้คำที่ว่าไอ้คำถามที่ว่า ทำอะไรดีเนี่ย คำถามที่ง่ายนิดเดียวแต่ตอบยากที่สุดเลยของทุกๆคนถึงแม้ว่าเราเรารู้แล้วว่าไอ้ข้างหลังเนี่ยเราก็ทำทำเก้าอี้มาเราทำพรมมาเราทำจิวเวลรี่มา เราทำเฟอร์นิเจอร์อะไรต่างๆนี่ออกมา แต่เอ๊ะแต่ไอ้ next collection เนี่ย collection ต่อต่อไปเนี่ย มันต้องตั้งคำถามผมเชื่อว่าทุกคนมีคำถามของตัวเองเสมอเอ๊ะจะทำเก้าอี้ต่อไปดีไหม เอ๊ะจะทำจิวเวลรี่ อะไรต่อไปดีหรือจะเลิกทำจิวเวลรี่ดี สิ่งเหล่านี้ผมคิดว่าอยู่ในใจของทุกๆคนนะฮะผมคิดว่าถามผู้ใหญ่ก่อนดีกว่า พี่เป้แล้วกันครับพี่เป้เริ่มทำอะไรดีนี่พี่เป้พี่เป้ตอบยังไง ก่อนจะเริ่มงานเนี่ย
ก็ เอ่ออยากได้อะไรเราอยากได้อะไร เราอยากเห็นอะไร แล้วเราอยากจะบอกกับคนอื่นเรื่องอะไร ประมาณนี้ มันก็จะเป็นตัวที่เราให้รู้สึกว่า
ครับ
เอ่อ มีความตั้งใจหรือมีความมุ่งมั่นที่จะทำมันขึ้นมา
ครับคราวนี้คราวนี้พอพอพี่เป้บอกว่าเราเราอยากได้อะไรเนี่ยคราวนี้ไอไอขั้นตอนการที่เราจะไปเหมือนกับแบบเช็คคนอื่นว่าคนอื่นเขาอยากได้อย่างที่เราคิดหรือเปล่าพี่เอพี่เป้มีขั้นตอนเช็คอะไรพวกนี้นี่ยังไงบ้างฮะ
ก็เคยถามปัญหานี้กับตัวเองเหมือนกันว่าเอ๊ะเราเราคิดเองเออเองทั้งหมดหรือเปล่าอะไรเงี้ย ซึ่งผมว่ามันก็ประมาณหนึ่งนะ ว่าถ้า ถ้าเราไม่คิดเองเออเองมันก็มันบางทีมันก็กลายเป็นว่า รอใครมาสั่งเราหรือว่าหรือว่าเราทำ เพราะคนอื่น มันมัน แต่ว่าเหตุผลหนึ่งที่ทำให้ ยอมแล้วก็ตัดสินใจที่จะทำคือ เราเราไม่ได้คนหลุดอยู่ในโลกคนเดียว คือเราไม่ได้เป็นคนนอกว่าเอ้ยไม่ไปอยู่ในป่าคนเดียวแล้วก็ไม่ได้อยู่ในเมือง อย่างน้อยก็ยังรับรู้ว่า ความต้องการพื้นฐานของ ของคนในสังคมเนี่ย ประมาณแค่ไหน เราก็จะเลือกนำเสนอว่าเราจะไปเสนอในในช่องไหนมุมไหน
คราวนี้ไอ้ช่องไหนมุมไหนนี่เขาเปลี่ยนเปลี่ยนท่านถามบ้างอย่างคุณอภิรัตน์เนี่ยทำเก้าอี้อยู่ไงตัวเก้าอี้ตัวล่าสุดที่ได้รางวัลเนี่ยโอ้โหแบบชอบมากนะครับโดยส่วนตัวเพราะว่า คือเส้นมันบางมากเส้นมันเล็กๆแล้วก็คือที่ผมเนี่ยตัวใหญ่ว่าจะจะนั่งได้หรือเปล่าเมื่อเที่ยงยังยังถามอยู่ว่าเฮ้ยผมจะนั่งไหวไหมแกบอกโอเคไหวก็แข็งแรงกว่ากว่าที่คิดนะฮะคราวนี้คำถามคือเราก็ success เราก็มีรางวัลนะคอยค้ำอยู่แล้วเราทำนี่เราเราก็ได้รางวัลมา แต่คราวนี้รางวัลในขณะนี้มันก็อาจจะมองเป็นข้อจำกัดนี่ก็ได้นะ ว่าเป็นตัวที่ล็อกคอเราเราอยู่หรือเปล่าว่าทำให้เราไม่กล้าไปทำอย่างอื่นไหม คุณอภิรัตน์นี่มีปัญหาเหล่านี่มันในการจะเริ่มทำหรือคอลเลกชันหน้ายังยังทำอยู่ในเขตขอบเขตของเฟอร์นิเจอร์นี่อยู่หรือเปล่า
เอ่อคอลเลคชันหน้าผมคงทำในขอบเขตของ ผมเรียกว่าทำขอบเขตของ outdoor furniture ดีกว่า คือผมต้องการโฟกัสให้แบรนด์เนี้ย ภาพจดจำว่าเราอยากทำเราก็คงเป็น พลัสเซนส์คือผู้ผลิต outdoor furniture แต่ว่าเราจะใช้ material อะไรหรือเทคนิคอะไรกระบวนการอะไรเนี่ย ก็มันคงตอบสนองกับกับคุณสมบัติของ material นั้นๆ ที่สามารถทนอยู่ภายนอกอาคารได้ ตรงนั้นคงเป็นธีมหลักที่ผมคิดไว้ แต่ว่าสิ่งสำคัญที่จะคิด collection ใหม่ อันนี้เป็น trick ของผมเลยนะครับ แต่ผมคงไม่ได้เป็นแบบพี่เป้ที่ใช้ <laughs> คิดเองเออเองอะไรสักส่วน <laughs> แต่ว่าผมคงมองเรื่องของความแตกต่าง อันดับหนึ่งเลยคือผมไม่ต้องการทำของที่ไปแข่งกับชาวบ้านนะ คือทำของแล้วถ้าเกิดมีตัวหนึ่งลักษณะคล้ายๆกัน แล้วทำออกมาปุ๊บ แน่นอนเลยสิ่งที่คนต้องการจะซื้อมันคือเรื่องของราคา แต่ถ้าผมทำด้วยวิธีหนึ่งก็คือเอา design เอาครีเอทีฟเข้าไปใส่ในงานนั้นนะฮะ ตลาดอาจจะเล็กกว่า เพราะว่าราคาการทำ design เข้าไปใส่เนี่ยราคามันสูงขึ้นอยู่แล้ว เพราะด้วยกระบวนการคิดที่มีอะไรใหม่เข้าไป add เข้าไปเนี่ยมันมันมันทำให้ต้นทุนมันสูงขึ้น แน่นอนแต่ว่ามันก็จะได้ตลาดที่คนเข้าใจในตรงนั้น และยอมจ่ายจ่ายตรงนั้นมากขึ้น ยิ่งยิ่งยิ่งถ้าเกิดจะพูดถึงเรื่องเฟอร์นิเจอร์โดยเฉพาะเรื่องของเก้าอี้นะฮะคือฟังก์ชันมันจบมาตั้งแต่สมัยเนิ่นเนิ่นนานแล้ว เราเราก็รู้อยู่ว่าเราเรียน design กันมาเป็น golden proportion เลยคือเก้าอี้ต้องสูง สี่สิบห้า ลึก สี่สิบห้า dining chair นั่นถ้าถามถ้าถามกลับกันอย่างนั้นเราตีกล่องไม้สัก สี่สิบห้า สี่สิบห้า มานั่งมันไม่ใช่เก้าอี้แหละฮะมันก็ใช่แต่ว่าคนที่ซื้อเนี่ยมันซื้อด้วยอะไร มันซื้อด้วยผมผมคิดว่ามันคือ intangible อะฮะคืออะไรที่มันไม่ได้จับต้องแต่มันเป็น value มันเป็นคุณค่าอย่างหนึ่งที่ที่เราจ่ายเงินแพงมากขึ้น เพื่อให้ได้ตรงนั้นมา ผมมองตรงนั้นนะฮะคือต้องหาความแตกต่างให้ได้ แล้วจะไม่มีคู่แข่งแล้วคนจะซื้อเราครับ
ครับคราวนี้พูดถึงความแตกต่างวันนี้เรื่องใหญ่นะครับการที่จะเราสามารถที่จะหาช่องว่างไอ้แกลบไอ้ตัวเนี้ยเพื่อจะเป็นเป็นโอกาสในการสร้างสิ่งใหม่ๆ ตอบสนองกับลูกค้า เพราะว่าเราโอเคแหละเราก็มีลูกค้ากลุ่มเดิมอยู่ที่ที่ตามซื้อ อย่างในเคสคุณทิติพรก็มีคนตามซื้อพรมอยู่แหละ พรมที่มีหินก้อนหินโอ้โห hot sell มากยังไงขายได้เป็นเป็นก้อนหินเป็นสีดำสีเทา สีน้ำตาล สีแดงบอกตอนสีส้มกำลังกำลังกำลังมา แต่ก็หายากเหมือนกัน สิ่งเหล่านี้คุณทิติพรหาความต้องการลูกค้าได้ยังไง เพื่อที่จะโอเคแหละ develop ไอ้ของเก่ามันก็ต้อง develop ไป แต่ว่าในการเปิดตลาดใหม่ๆ หรือสร้างสินค้าตัวใหม่ๆ นี่มีวิธีการอะไรพิเศษไหมฮะ
ค่ะด้วยด้วยความที่แบบ main หลักของพีคฌานเองเนี่ยคือเรามองว่าเฟอร์นิเจอร์ทุกอย่างในบริษัทเราเนี่ยมันจะเป็นงานศิลปะเป็นหลัก คุณค่าความหมายความงามประโยชน์ใช้สอยถึงจะตามมา เมื่อไหร่ที่แบบคุณใช้มันนั่นคือมีฟังก์ชันการใช้งาน เมื่อไหร่คุณไม่ได้ใช้มันวางเฉยๆคืองานศิลปะ ตัวนี้มันเป็นจุดขายของผลิตภัณฑ์ของเราเลย เราก็มองว่าแล้วงานศิลปะเนี่ยมันมีบอกเล่าเรื่องราวอะไรได้บ้าง กลุ่มลูกค้าเราเนี่ย ที่ชื่นชอบในงานศิลปะ หรือผู้คนที่ชอบการแต่งบ้านมันเหมือนแฟชั่นเนี่ยเราก็ศึกษาตรงนั้น พอเราหยิบในเรื่องของศิลปะมาเป็นตัวหลักปุ๊บเนี่ยทุกอย่างก็จะมีศาสตร์ในตัวมันเองหมดค่ะไม่ว่าจะอย่างตัวไอ้พวกผลงานที่เห็นในรูปเนี่ยค่ะคืออย่างหินหรือลายเส้นต่างๆเนี่ยเราก็หยิบแรงบันดาลใจจากสายน้ำหรือว่าธรรมชาติมาจับ ก็อย่างที่บอกขายงานชิ้นหนึ่งหรือว่าล็อตหนึ่งเนี่ยต้องคุยกันแบบเมาส์กระจายเลยค่ะกว่าจะขายได้โปรเจกต์หนึ่งเพราะว่าพอมันเป็นงานศิลปะปุ๊บ กว่าจะได้คุณค่าหรือว่าความหมายของงานชิ้นนั้นๆเนี่ย ต้องคือต้องบอกเล่ากัน ถ่ายทอดกัน มันจะไม่เหมือนกับงานพรมผืนหนึ่งที่วางไว้โอเคสีสวยเนาะอยู่ในล็อบบี้ได้แล้วจบไป ตอนนี้ในเรื่องของ งานศิลปะตัวนี้คิดว่ากลุ่มลูกค้าส่วนใหญ่บนโลกใบนี้ต้องการตรงนี้มาก เพราะว่าอย่างที่บอกว่า ผลิตภัณฑ์หนึ่งชิ้นเนี่ยถ้าไปอยู่ในสถานที่สถานที่หนึ่งปุ๊บเนี่ยเขาไม่ได้ใช้ทั้งวัน แต่ตอนมันอยู่ของมันเฉยๆเนี่ยจะทำให้มันเกิดคุณค่าและความหมายความงามได้ด้วย
ทีนี้คุณทิติพรพูดถึงเรื่องของโลกแล้วพูดถึงเราต้องสื่อสารกับโลกเนี่ยให้ได้นะครับ
ค่ะ
แล้วเราก็ยิ่งเราพูดถึงความความเป็นไทยอยู่นะฮะซึ่งผมก็ไม่ค่อยอยากจะเข้าไปเกี่ยวข้องความเป็นไทยสักเท่าไหร่เพราะจริงแล้ววันนี้มีถูกไม่ไม่ไม่มีผิดนะฮะ มันก็ก็แล้วแต่คนใช้แล้วแต่คนทำเนี่ยขึ้นมา ซึ่งผมถือว่าถูกถูกหมดนะครับ